สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับกับบริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับวันนี้น้องสนนะครับจะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถนะครับ เจ้ากระบะตอนเดียวคันนี้เลยนะครับ เป็นนิสสันนาวาร่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับอยู่จังหวัดยโสธรอำเภอเลิงนกทานะครับ เราไปส่งเองนะครับร้อยกิโลนะครับ ใกล้ไกลเราก็ส่งนะครับฟรีนะครับลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรนะครับ เคสนี้ลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับ ที่สำคัญอนุมัติไวมากนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ลูกค้ารออยู่บ้านรอรับรถได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ บรรยากาศการส่งมอบรถนะครับ เจ้านิสสันตัวนี้นะครับถ้าเป็นยังไงงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ